ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ร็อบโบระวังไลน์แมนขุนศอกหวนตัดสินเกมหงส์ คอนสแตนติน ฮัตซีดาคิสผู้กำกับเส้นพรีเมียร์ลีกเตรียมกลับมาทำหน้าที่เกมของลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในรอบ 21 เดือนภายหลังเหตุการณ์ฉาวชักศอกใส่แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน วันที่ 8 มกราคมนี้หงส์แดงจะแข่งคาราบาวคัพรอบตัดเชือกเลกแรกเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์และทางผู้จัดประกาศทีมงานกรรมการเรียบร้อย สจวต แอดเวลทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินหลักโดยพอล เทียนี่ดูแลห้อง VAR แต่การแต่งตั้งที่สร้างความสนใจมากที่สุดคือฮัตซีดาคิสในตำแหน่งไลน์แมน ครั้งสุดท้ายที่ฮัตซีดาคิสลงตัดสินเกมของลิเวอร์พูลคือเมื่อเดือนเมษายนปี 2023 ซึ่งทีมของเจอร์เก้นคล็อปเปิดบ้านเสมออาร์เซนอล 2-2 ช่วงพักครึ่งเกมดังกล่าวเกิดจังหวะโรเบิร์ตสันเข้าไปขอคำอธิบายจากด้านหลังแล้วฮัตซีดาคิสมีปฏิกิริยายกศอกปะทะใส่คอแบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์ ผู้กำกับเส้นวัย 40 ปีโดนองค์กรผู้ตัดสินพักงานไปราว 1 สัปดาห์แต่ไม่มีบทลงโทษเพิ่มเติมและในที่สุดตอนนี้เขาจะได้กลับมาจับล้ำหน้าเกมของลิเวอร์พูลอีกครั้ง ดิแอตเลติกเปิดเผยว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องการมองหาแผนสำรองเอาไว้รองรับในกรณีที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรในที่สุดสโมสรหงส์แดงมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าพวกเขาจะสามารถขยายสัญญาของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ได้ในที่สุดแต่ในรายของเทรนต์ อาร์โนลด์นั้นแตกต่างออกไป และหากว่าเป็นแบบนั้นการต่อสัญญาเทรนต์ไม่สำเร็จริชาร์ด ฮิลผู้อำนวยการกีฬาของทางสโมสรลิเวอร์พูลจะต้องตัดสินใจว่าจะใช้เงินก้อนโตเพื่อมองหาตัวแทนในตำแหน่งแบ็คขวาคนใหม่ที่มีความสามารถสูงและเข้ากับสไตล์การเล่นของอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมหรือจะนำใครสักคนเข้ามาเพื่อแข่งขันและแบ่งเบาภาระของคอนเนอร์แบรดลีย์ที่คาดว่าน่าจะถูกดันให้ก้าวขึ้นมารับบทบาทในตำแหน่งนี้อย่างเต็มตัวได้ด้วยเช่นกันคริส บัตคอมจากเดอะเทเลกราฟรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลเริ่มเปิดการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ของอิบราฮิมาโกนาเต้ตั้งแต่ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ฟาบริโซ โรมาโนก็ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลใกล้จะต่อสัญญากับโกนาเต้ได้แล้วแต่จนถึงตอนนี้เรื่องนี้ยังไม่มีการตัดสินใจและโกนาเต้เองก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ณตอนนี้ปรากหลังทีมชาติฝรั่งเศสวัย 25 ปีเหลือสัญญากับทางสโมสรอีกเพียงแค่ 18 เดือนซึ่งจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2026 และดูเหมือนว่าความวุ่นวายจากการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเฟอร์กิล ฟานไดค์น่าจะกำลังส่งผลกระทบต่อดีลของผู้เล่นคนอื่นๆไปด้วยเช่นกัน ข่าวดีคริสบัตคอมจากเดอะเทเลกราฟรายงานว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ใกล้ที่จะกลับมาแล้วดูเหมือนว่าแบ็คขวาทีมชาติไอร์แลนด์เหนือวัย 21 ปีกำลังเตรียมที่กลับคืนสู่ทีมลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหลังจากที่ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือแฮมสตริงระหว่างเกมกับเรอัลมาดริดที่สนามแอนฟิลด์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตามรายงานล่าสุดจากคริสบัตคอมนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟระบุว่าแบรดลีย์นั้นมีการฟื้นตัวที่ดีมากๆและเตรียมที่จะเข้าสู่ทีมหงส์แดงในต้นเดือนมกราคมนี้นอกจากนี้อิบราฮิมาโกนาเต้ที่รับบาดเจ็บในเกมนี้ด้วยก็เตรียมที่จะกลับมาช่วยทีมหงส์แดงได้เช่นเดียวกันแม้จะยังไม่มีเวลาการกลับมาที่แน่ชัดแต่คาดว่าน่าจะเดือนมกราคมนี้เหมือนกัน ริโอเลือกหงส์แชมป์พรีเมียร์แต่ชวด UCL ริโอเฟอร์ดินานด์อีกหนึ่งกูรูขวัญใจเด็กหงส์ไม่กล้าสวนกระแสแบบแกรี่เนวิลอดีตเพื่อนร่วมทีมโดยริโอเลือกทายหงส์แดงลิเวอร์พูลให้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่กับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกริโอเลือกเรอัลมาดริดว่าจะสามารถป้องกันแชมป์ได้ ริโอยังมองอีกว่าโมซาลาห์มีโอกาสที่จะคว้าบัลลงดอร์มากที่สุดแม้ว่าในลีกจะสูญเสียตำแหน่งดาวซันโวและนักเตะยอดเยี่ยมไปให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์และโคพาลเมอร์ตามลำดับก็ตาม ลิเวอร์พูลโกรายงานว่าฮาวิเอลเลียตแนวรุกวัย 21 ปีปฏิเสธโอกาสที่จะได้พบกับเซร์คิโอ รามอสเมื่อเรอัลมาดริดพยายามเซ็นสัญญากับเขาจากฟูแล่มเพราะสิ่งที่เขาทำกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันเป็นการทัวร์ชมสนามเวอร์เบลและคอมเพล็กซ์ของพวกเขาในขณะที่พวกเขาพยายามโน้มน้าวผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่เล่นในพรีเมียร์ลีกให้ย้ายไปยังเมืองหลวงของสเปนเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา เมื่อพวกเขาไปถึงเสื้อของเซคิวรามอสที่แขวนอยู่บนผนังเรอัลมาดริดก็เสนอให้นักเตะที่มีพรสวรรค์คนนี้เข้าพบกับกัปตันทีมของพวกเขาเพื่อพยายามดึงดูดใจเขาให้ตัดสินใจย้ายไปที่นั่น แต่เด็กคนนั้นกลับตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรขอบคุณผมไม่ชอบสิ่งที่เขาทำกับโมซาลาห์นะ แจ็ค รัสบี้จาก This is Anfield รายงานว่าคาดว่าสัญญายืมตัวของคาวิน แลมซี่แบ็คขวาวัย 21 ปีกับวีแกนแอตเลติกน่าจะต้องยุติลงแล้วในเวลานี้และเจ้าตัวเตรียมที่จะกลับมาที่สโมสรลิเวอร์พูลในทันทีและกำลังได้รับการยืนยันในเร็วๆนี้ สาเหตุที่ลิเวอร์พูลต้องการนำตัวแรมซี่กลับมานั้นเนื่องจากว่าเขาไม่น่าจะได้รับโอกาสลงเล่นอีกต่อไปแล้วหลังจากที่วีแกนเซ็นสัญญาคว้าตัวจอร์จโรบินสันแบ็คขวาดาวรุ่งของอาร์เซนอลแล้วทางนี้แรมซี่ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมวีแกนเพื่อลงสนามเลยใน 9 นัดหลังสุดและน่าจะเป็นเพราะว่าชอนมาโลนี่ผู้จัดการทีมน่าจะไม่ปลื้มฟอร์มการเล่นของเขา ชายคนนี้โคตรวิเศษ ขอขอบคุณบทความจากฮอสลอนโซ โมฮัมเหม็ดซาลาห์คือผู้เล่นแนวรุกที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกตลอดกาลแล้วหรือยัง คำถามนี้มันผุดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว ซาลาห์ติดท็อปชาร์ตอันดับหนึ่งผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูต่อนาทีดีที่สุดเหนือกว่าผู้เล่นพรีเมียร์ลีกคนไหนๆ โดยไม่มีท่าทีเลยว่าเขาจะหยุดยั้งฟอร์มฮอตนี้ในวัยที่เข้าสู่ 33 ปี เดือนมิถุนายน ซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตู 30 ลูกจาก 18 เกม ซึ่งคิดเป็นค่าเฉลี่ยทำประตูหรือแอสซิสต์ทุกๆ 52.7 นาที เป็นตัวเลขที่น้อยนาทีกว่าอันดับ 2 ที่ตามมาอย่างกาเบรียล เชซุส 6 นาที ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เชซุสทำได้ทุกๆ 59.1 นาที และมากกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เมื่อปีก่อนทั้งซีซั่นอยู่ 10 นาที ทุกๆ 63.1 จาก 2,776 นาที ซาลาห์ 1,582 นาที จากประตูและแอสซิสต์ในเกมชนะเวสต์แฮมส่งให้ซาลาห์ทำสกอร์ไป 17 ลูกกับ 13 แอสซิสต์บนเวทีพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ ซาลาห์เปลี่ยนระดับผลงานอันยอดเยี่ยมให้ออกมาจนเกิดสถิติใหม่ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครที่ทำประตูกับแอสซิสต์ในเกมเดียวกันเกินกว่า 7 ครั้งในซีซั่นนี้ทว่าซาลาห์ทำมันได้โดยเพิ่มตัวเลขเป็น 8 ครั้ง ทั้งที่จำนวนนัดผ่านไปเพียง 18 เกม คำถามตัวโตๆคือเขาทำมันได้อย่างไร เขาคือผู้เล่นที่อายุเข้าใกล้ 33 ปีในอีกไม่กี่เดือน แล้วคงฟอร์มพีคไว้ได้แบบไม่หยุดยั้ง หากคุณมองดูตัวเลขของเขาคุณไม่อาจโต้แย้งได้ แต่มีนักเตะมากมายในลีกอื่นๆที่มีคุณภาพสูง แน่นอนว่าตอนนี้โมอยู่ในระดับนั้น เขาน่าจะยิงได้มากกว่านี้ในวันนี้ แต่ผมชอบความขยันของเขาขณะที่ไม่มีบอล เขาหาตำแหน่งได้ดีหวังว่าเขาจะทำได้อย่างนี้ต่อไปอีกนาน อาร์เนอร์พูดถึงซาร่าไว้แบบนั้น เกมกับเวสต์แฮมช็อตสร้างโอกาสจากการสัมผัสบอลแรกแล้วจบลงด้วยประตูของโคดี้กัคโปเนียนตา ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่มันกลายเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นไปแล้ว แม้ว่าผลงานของซาร่าที่ทำออกมานั้นคือขั้น world class แต่คนเป็นโค้ชพยายามที่จะสร้างระบบเพื่อไม่ให้ทีมต้องการพึ่งพาความสามารถของใครคนใดคนหนึ่ง ผมชอบที่เห็นอะไรแบบนี้นะ เพราะหากคุณต้องไปพึ่งพาผู้เล่นคนเดียวทำประตู มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แม้เป็นเรื่องดีที่คนคนหนึ่งทำประตูได้มากก็ตาม การได้เห็นผู้เล่นคนอื่นๆทำประตูได้รวมถึงคุกคามเขตโทษของคู่แข่งได้ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีที่เห็นอะไรแบบนี้ ผลงานในลีกซีซั่นนี้ของซาร่าที่ทั้งยิงทั้งจ่ายคิดเป็น 38% ของประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้ มีแค่คริสวูดจากฟอเรสต์กับเออร์ลิงฮาแลนด์เท่านั้นที่มีตัวเลขมากกว่าเขา 42% กับ 44% เมื่อมองถึงเรื่องตัวเลขสถิติคงใช้ประโยคที่ว่าซาร่าแบกเกมรุกมากกว่าที่เคยทำในซีซั่นก่อนๆก็ไม่ผิดนัก เพราะเขามีส่วนร่วมจาก 3 ใน 4 ของค่าจำนวนประตูที่น่าจะทำได้ทั้งหมด และจังหวะการสร้างโอกาสทำประตูสวยๆทั้งหมดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ครั้งสุดท้ายที่เขาเคยมีส่วนร่วมเยอะขนาดนี้คือในฤดูกาล 2020-2021 ทั้งที่เขามีจังหวะได้ยิงไม่มากนักเมื่อเทียบกับผลงานตลอดช่วง 6 ฤดูกาลที่ผ่านมา เรื่องสภาพจิตใจและความเป็นผู้ใหญ่ของเขามีมากขึ้น อาร์แซน เวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเคยแนะนำซาลาห์ว่าให้เล่นแบบเดิมต่อไป แล้วซาลาห์ก็กลายเป็นนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างจนช่วยทีมชนะได้ในตอนที่ทีมต้องการพึ่งพาเขามากที่สุด ต่อให้บางครั้งฟอร์มโดยรวมของเขาจะไม่ดีเท่าไหร่นักก็ตาม นี่เป็นฤดูกาลที่ 8 ติดต่อกันที่เขาทำประตูให้ลิเวอร์พูลได้อย่างน้อย 20 ลูกจากทุกรายการ และซาลาห์ก็กำลังแสดงให้เห็นว่าตัวเองมีความสำคัญต่อทีมมากเท่ากับครั้งก่อนๆ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ในตอนนี้ดูเหมือนกำลังสนุกกับการเล่นฟุตบอลมากกว่าครั้งไหนๆ ซาลาห์ยิ้มให้เห็นอย่างต่อเนื่องทั้งในและนอกสนาม แล้วถ้าเขายังเล่นได้แบบนี้ต่อไปแล้วล่ะก็ เขาคงจะได้ยิ้มพร้อมกับชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แน่ๆ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ